สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทรานะครับ และพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับ
เราสองคนนั้นจะมาส่งความสุขถึงบ้านคุณทุกเช้าวันอาทิตย์ในเวลาดีๆแบบนี้นะครับ 11 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ ทางช่อง True4U หมายเลข 24 แห่งนี้ครับแคน
แน่นอนนะครับเปิดรายการแบบนี้ครับเรามีข่าวอัปเดตจาก Major Cineplex นะครับก็คือภาพยนตร์เข้าใหม่ในสัปดาห์หน้านั่นเองครับวันที่ 4 สิงหาคมนะครับโอ้มีมาฝากหลายเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ใช่
DC League of Super Pets นะฮะเราก็นำเสนอกันมาต่อเนื่องอยู่แล้วเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันครับที่เป็นเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงของซูเปอร์ฮีโร่นะฮะก็มีคนพากย์ก็ตัวดังๆทั้งนั้นฮะทั้ง
ใช่ครับ
The Rock นะฮะเควินฮาร์ตมาพากย์เป็นตัวละครหลักในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยส่วนอีกเรื่องนึงมาจากเกาหลีครับ Emergency Declaration ฮะไฟคลั่งผ่านรกชีวะ
โอ้โห
ฟังจากชื่อแล้วนะฮะใครที่เคยติดใจกับ Train to Busan ตอนนั้นรอบนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนแต่ว่าเปลี่ยนจากรถไฟไปบนเครื่องบินกันบ้าง
โอ้โห
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขายังไม่บอกชัดเจนนะว่าเกิดอะไรขึ้นแน่แต่ว่าโอ้โหมันผ่านนรกอะ
ใช่
ชีวะต้องมันแน่นอนครับ
ถูกต้องครับ ของพี่เป็นภาพยนตร์ต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ไทยแนวใหม่ที่มีชื่อว่า The Up Rank
ครับ
อาชญาเกม เขาบอกว่าเป็นการผสมผสานกันระหว่างแนวเกมกับอาชญากรรม โดย X-Spring Capital ร่วมกับกันตนากรุ๊ปหนังเรื่องนี้มีความแปลก เพราะมันเป็นการนำแสดงของกิต Three Man Down แล้วก็พี่ดูสัญญาคุณากร
ครับ
และหนังเรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับของกันกันจารึก แล้วก็วัฒนยูอิงควิวัฒน์
น่าสนใจนะครับมีหลากหลายเรื่องนะฮะสนใจเรื่องไหนเข้าไปดูตัวอย่างกันได้รวมถึงเช็ครอบซื้อตั๋วกันได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex นะครับรวมถึงทาง www.majorcineplex.com ก็ได้เช่นเดียวกันครับเอาละครับมาถึงช่วงแรกของรายการของเรานะฮะใครที่รอติดตามข่าวสารทั้งในโลกภาพยนตร์และบันเทิงนะฮะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับถ้าเกิดพร้อมแล้วนะฮะติดตามช่วงแรกของรายการของเราครับ
ใช่ครับ
Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย Major Popcorn Delivery ป๊อปคอร์นสุดหอมอร่อยสดใหม่ เหมือนทานที่โรงหนัง เสิร์ฟความอร่อยส่งตรงถึงบ้าน สะดวกสั่งง่ายผ่านแอป Delivery
No woman, no cry.
ทำให้ใจชื้นขึ้นมาทันทีหลังจากงาน San Diego Comic-Con เปิดตัวทีเซอร์แรกของภาคต่อ Black Panther ที่ใช้ชื่อว่า Black Panther Wakanda Forever หลังจากแฟนๆ ได้ตั้งหน้าตั้งตารอกันว่าภาคตอนนี้จะออกมาในรูปแบบไหน หลังจากการจากไปสุดช็อกของพระเอก Chadwick Boseman ในปี 2020 นอกจากเราจะได้เห็นน้องสาวนักประดิษฐ์อัจฉริยะอย่างชูรีมีบทบาทและภาระหนักขึ้นแล้ว เหล่าสตรีในวาคอนดากำลังจะเจอภัยคุกคามอันยิ่งใหญ่ ในวันที่ไม่มีฟาบาทที่ชาลา แม้ว่าทีเซอร์ไม่ได้ระบุว่าเขาจากไปอย่างไร แต่เหล่าสตรีก็ต้องผนึกทั้งปัญญาและกำลังเพื่อก้าวต่อไปข้างหน้า นอกจากตัวละครเดิมแล้วภาค 2 นี้ยังได้แนะนำตัวละครใหม่อย่างนามอร์ ราชาอาณาจักรแอตแลนติส แถมยังพาเราย้อนกลับไปอดีตที่แสนเจ็บปวด ซึ่งคาดว่าจะเป็นชนวนที่จะนำมาสู่สงครามระหว่างวาคอนดาและแอตแลนติส ภาคตอนนี้แน่นอนได้ผู้กำกับเจ้าเก่าอย่าง Ryan Coogler กลับมากำกับการแสดงอีกครั้ง และด้าน Letitia Wright ซึ่งรับบทเป็น Shuri ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ว่าเป้าหมายหลักของทีมงานในภาคต่อนนี้ คือการที่แสดงสุดฝีมือเพื่อที่จะยกย่องแชดวิกและมรดกที่เขานั้นได้ทิ้งไว้ค่ะ ยังไงก็ตั้งตารอค่ะ เพราะ Black Panther Wakanda Forever มีกำหนดฉายในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2022 ค่ะ แม้ว่าพระเอก Daniel Craig ได้ยุติบทบาทลงในฐานะสายลับ 007 หรือ James Bond ใน No Time to Die ไปไม่นาน แต่ก็ยังมีแฟนๆ อดสงสัยไม่ได้ค่ะว่าสายลับลำดับที่ 26 ของแฟรนไชส์จะมีหน้าตาแบบไหน ผู้หญิงหรือผู้ชายและที่สำคัญจะดึงนักแสดงคนไหนมารับไม้ต่อจาก Daniel ด้วย Barbara Broccoli โปรดิวเซอร์ของแฟรนไชส์นี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Variety ว่าภาพยนตร์ James Bond เรื่องต่อไปคงต้องรออย่างน้อย 2 ปี หรือในปี 2024 หรือไม่ก็นานกว่านั้น โดยเธอให้รายละเอียดว่าสำหรับ James Bond คนใหม่กำลังหาทิศทางที่จะสร้างเขาขึ้นมา แต่ขณะนี้ยังคงไม่มีสคริปต์ที่รับรอง และเราก็ไม่สามารถเริ่มได้ จนกว่าเราจะตัดสินใจว่าจะไปต่อยังไง เพราะจริงๆ แล้วมันเป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ของเจมส์บอนด์เรากำลังสร้างตัวตนใหม่ว่าเขาเป็นใครและต้องใช้เวลา หากเราย้อนกลับไปถึงวาระสุดท้ายของ Pierce Brosnan ในฐานะเจมส์บอนด์คือในปี 2002 กับภาค Die Another Day ซึ่งทางค่ายใช้เวลาถึง 4 ปี กว่า Daniel จะเดบิวต์ออกมาในฐานะเจมส์บอนด์ลุคดิบใน Casino Royale ในปี 2006 และสำหรับสายลับลำดับที่ 26 นี้ก็มีหลายชื่อที่ถูกโยนเข้าไปในบัญชีรายชื่อหรือแคนดิเดต ไม่ว่าจะเป็นอิดริส อัลบาที่ก่อนหน้านี้สื่อหลายสำนักได้เมาส์กันหนาหูว่าคนนี้เนี่ยแหละจะเป็นตัวเต็ง ก่อนที่จะมาตามเรเจจอห์นเพจที่แจ้งเกิดจากซีรีส์ Bridgerton และไม่ว่าใครจะมารับไม้ต่อเป็นเจมส์บอนด์คนต่อไปก็คงต้องรู้สึกกดดันไม่เบา เพราะพระเอกเครกได้กลายเป็นตำนานไปแล้วกับการเป็นพระเอกเจมส์บอนด์ยาวนานถึง 5 ภาค แถมแต่ละเรื่องก็ได้โกยรายได้เหยียบพันล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยค่ะ
โอ้โห ข่าวแต่ละชิ้นเนี่ยดุดุทั้งนั้นห้ามพลาดทุกประการนะครับ
เนาะ
คุณผู้ชมเรื่องราวดีๆ แบบนี้ติดตามกันได้ทุกสุดสัปดาห์กับเราสองคนและกองบกของเรานะครับ
ครับ
ในช่วงเซลลอยบีท
ถูกต้องครับ เดี๋ยวพักกันแป๊บเดียวครับ ช่วงหน้าใครเป็นแฟน DC นี่ไม่อยากให้พลาดนะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง DC League of Super Pets ในช่วง Celluloid Recommend สักครู่เดียวครับ